สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กินกับพลอยจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พลอยกับแนนสิพามากินหมกหน่อไม้ใส่หมูจ้าพี่น้อง
สามชั้นนะครับ
ใส่สามชั้นยั่วๆจ้า
อันนี้มกสูตรแบบมกหม้อนะพี่น้อง
หมกหม้อ ปกติสิหมกใบตอง
มา
แต่มื้อนี้หมกหม้อ
มกหม้อ
พี่น้อง แจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้ายั่วๆจ้า
อ๋อของไม่ใช่นำพี่น้อง
คุยเลยจ้ะ คุยแบบเนี้ย อืม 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 อืม
อืม
อืม
ผักกับก็มีมากมายพี่น้องเนี่ย
หมกแตงเลยค่ะพี่น้อง แตงหน่อย อืมน้ำตาไหลเหรอคะคือ
สามชั้นเน้น
หนักกว่าวาซาบิก็ต้นหอมนี่แหละจ้ะ
ๆ
ขึ้นสมองปี๊ด พี่น้อง ยั่วๆจ้า อืม แซ่บนัว นัวนัว
แต่บองขึ้นจัดอะ
พี่น้อง โรยไป โรยไปเลย อืม ยั่วๆจ้ะ
อืม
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 แคบหมู อืม พริก จิ้มไปเลยค่ะ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า มื้อนี้ได้หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นแซ่บๆมาฝากเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เคยกินแต่หมกใส่ใบตองนะ
แซ่บๆยั่วๆ
นี่กินหมกหม้อ
อันนี้หมกหม้อ ลาบปลาแดกปลาแดกบอง
เขาติดมือ
เนาะ
นี่ไหม
กับหมู
ขอเคี่ย
กับหมูเนาะพี่น้อง นุ่มขั้น เข้ากันคักเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ลืมกินผัก ข้าวโพดอ่อน ผัดใส่น้ำมันหอยก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ข้าวโพดอ่อนอ่ะอืม
แตง
จังยังก็กลมเลยใจเขาบ่เขีย
แตงจิ๋วจ้ะพี่น้องค่ะ แตง น้ำนัวหลายจ้ะพี่น้องค่ะ สามชั้น พี่น้อง
กินเหล้าแหน่ไทยแหน่เลยพี่น้อง
อะไรนะ
กินเหล้าแหน่ไทยแหน่สลับกันไป นี่คิดอยากเนาะ
หมกหน่อไม้ใส่หมู เมนูโปรดแนทเด้อค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย หมกหน่อไม้ สามชั้น พี่น้อง หมูสามชั้น ตำน้ำ แซ่บคัก สดแซ่บๆ ผักปัง
ลวกด้นบ่
แม่น อ๋อ พี่น้อง ผักปัง แจ่วบอง
พี่น้องว่าหมกใส่หม้อหรือว่าหมกใส่ใบตองแซ่บนะพี่น้อง
หมกใส่หม้อก็เฮ็ดง่ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ออกมา
อืม
มา นี่ก็ได้ เอาของเจ้าเจ็บ
เออ แซ่บ แซ่บฮอดผัก สามชั้น อืม
โอ้ แซ่บ
บักแตงคือเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง มันเป็นนำอิหยัง น้ำบ่พอบ่
มันทันได้ใหญ่หรือเปล่า
หือ อิหยังก่อ
มันทันได้ใหญ่
หรือมันบ่ทันใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ
ปวด
หรือมันเป็นพันธุ์ เนาะ จิ้ม อืม
โอ้ จานบักใหญ่
แม่น ถาดบักใหญ่
เบิด
เบิดคือเก่า เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็เบิดแล้วนะจ๊ะ ถ้ากินมูมาม กินบ่สุภาพ พลอยกับแนนขอโทษขออภัยนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ